ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารในเทศกาลเจอย่างนี้นะครับเจโอ้โหถ้าพูดถึงเจคนนี้นี่สุดยอดจริงครับกินได้พักเดียวเลิกครับ
คนนี้สุดยอดเลย <laughs> ไม่ใช่สิ
เลิกครับเลิกเลิก
คุณครับเขาเป็นคนเดียวในกลุ่มเราที่เขากินนะ
ใช่ที่เขากินแต่เขากินจริงนะตอนนี้เขากินจริงๆนะ
แต่ว่าเดี๋ยวปีนี้หนูจะต้องกลับมากินเจอีกครั้งแล้ว
เฮ้ยจริงว่ะ
จริงครับ
โอ้เด็ดมากลูกเยี่ยมมากเลย เป็นคนที่มีความ
หนูตั้งใจแล้วว่าที่ กินเจมันต้องล้างท้องก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
มันต้องกินล้างท้องแล้วก็มีกินเจทั้งหมด10 วัน
แล้วหนูจะกินล้างท้องยังไงลูก
หนูกินล้างวันแรกก่อนแล้ววันที่สองก็กินเจ ก็ล้างวันหนึ่งกินเจวันหนึ่งก็พอดี
10 วันนะลูก10 วันไม่ใช่เหรอ
เอาดูบางทีอาจจะแล้วแต่บางปีอ่ะบางปีถ้าใจมันได้มันก็ได้บางปีใจไม่ได้ก็เจกระจายรู้จักคำว่าเจกระจายไหมครับ
<laughs> เป็นยังไงอะ
นี่อันนี้ไม่ใช่เจกระจายครับอันนี้เป็นเจเทกระจาย
เจแตกก็เรียกเจแตก
เจแตกเจแตกครับแต่ว่าในเทศกาลเจอย่างเงี้ยท่านไปร้านนี้ได้เลยร้านนี้ชื่อว่าร้านข้าวแกงไทยเจริญโดยปกติแล้วขายอาหาร3อย่างด้วยกันคืออาหารไทยอาหารจีนแล้วก็อาหารเจแต่ว่าจริงๆแล้วพอเป็นเทศกาลเจขายเจหมดเลย
ครับ
แล้ววันนี้จะมาสอนเราทำฟองเต้าหู้น้ำแดงเจอันนี้เจเลยนะครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสายพินซื่อสัตยาภิรมย์จากร้านข้าวแกงไทยเจริญครับ
แม่ครับสวัสดีครับ เจ๊เองเจ๊เอง
นี่ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ๊เองเจ๊เอง
ครับผมนี่ครับ
ก็รู้แล้วว่าเจเองอ่ะครับโอ้ถ้ามาเป็นผู้ชายก็คงเป็นเฮียแหละ
เฮียอะไรเฮีย
อันนี้คงเจเอง
<laughs> ไม่ใช่เขาเรียกกันเจเองเจเอง
อ๋อนึกว่าเจเองเจเอง
เวลาเขาเรียกกันอย่างนี้
ไม่ใช่
ข้าวแกงไทยเจริญอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับวัดเล่งเล่ยี่ค่ะถนนเจริญกรุงค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลยเป๊ะเลยนะอยู่ตรงข้ามวัดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอยู่ที่ยัง
นั่นแหละ ร้านเราจริงๆโดยปกติแล้วทั่วไปขายอะไรบ้างครับ
ก็ธรรมดาแล้วก็จะขายเป็นอาหารไทยอย่างเป็นอาหารพวกข้าวแกงอาหารผัดต่างๆแล้วก็จะมีเจอยู่3อย่างก็จะมี
วันหนึ่งอาจจะมีเจ3อย่าง
แน่นอนค่ะฟองเต้าหู้กะหล่ำต้มนะคะแล้วก็ขนมไชเท้าขนมเผือกเป็นเจ อันนี้เป็นเจแน่นอนค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเทศกาลเจอย่างนี้เรากลายเป็นเจทั้งร้านเลยทั้งร้านเลย
ค่ะทางร้านค่ะ ค่ะค่ะ
เรา
จะขายเจอย่างเดียวเลย
ขายเจอย่างเดียวเลยแล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะขายเจอย่างเดียว 45 ปี
45 ปีเจ้งทำเองมาตลอดเลยเหรอครับ
45 ค่ะบุกเบิกมาตั้งแต่ต้นเลย
45 ปีเหรอ เห็นไหม
ค่ะ
ไม่
โอ
ทำมา
น่าเชื่อเล้ย
เจ๋งเลยอะ
แต่ก่อนหน้านั้นที่ร้านจะขายพวกแผ่นเสียง
อ๋อ
ค่ะ
เอาเหรอจากร้านแผ่นเสียง
โอ้โห
ค่ะตอนนี้ยังจะมีพวกไอ้แผ่นอยู่เลยนะติดฮะ
แผ่นเก่าๆ อุ้ย
ยังติดทั่วอยู่เลยค่ะ
เหรอแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบแผ่นเสียงเกิดเขาสะสมแผ่นเสียงเก่าๆไปดูได้ดิที่ร้าน
ไปดูได้แต่เขาไม่ขาย
เอาเหรออ๋อดูได้แต่เขาไม่ขายเหรอ
เก็บแล้ว
ลูกไม่ขายเหรอหรือไง
ฮะ เจ้าของว่าแฟนไม่ยอมขายคือที่คัดขึ้นมาเป็นพวกเพลงที่ดีๆแล้วเขาก็จะเก็บสะสมไว้
แฟน อ๋องั้น
ก็เลยโชว์ไว้เป็นเอกลักษณ์ของที่ร้าน
เข้าใจงั้นถ้าเกิดใครชอบก็ไปนะครับไปขโมยเขาไม่ขายเขาไม่ขายไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไปชื่นชมก็พอ
ไปชม
อ๋อเหรอ
ชื่นชม
ไปถ่ายรูปส่วนมาก
อ๋อไปถ่ายรูป
คนต่างชาติจะไปถ่ายรูป
เจ๊ เองหลังจากเจ๊เองไปแล้วเนี่ยใครจะรับผิดชอบต่อไปอีก
ลูกชาย
ลูกชายอ๋อลูกชายนั่นนะครับลูกชายนะครับลูก
อ๋อค่ะ ค่ะ
พี่บู
สะใภ้ใช่ไหมคะ
ลูกชาย ค่ะ
อันนี้
ลูกชาย
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวอ๋อลูกสาวคน
คนเล็ก
เดี๋ยว
เล็กสองคนช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวชื่ออะไรนะแม่
อ๋อไม่ค่ะลูกสาวชื่อสวภาคชื่อเล่นชื่อจี๊บเขามีการค้าของเขา
อ๋อนี่เจ้าของสถานสาวภาเหรอ
ไม่ใช่ครับชื่อเขาคือเขาพายเฉย
อ๋อสาวภาคนะครับ
คุณ
เขา
สาวภาค
จี๊ด
ค่ะ
จี๊ดกับ
เขาแต่งงานไปแล้ว
แต่งงานไปแล้ว
ขายเครื่องเสียงอยู่บ้านหม้อ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
ไม่หนีเสียงเลยไม่หนีเสียง
จี๊ด ไม่ละจี๊ดบอกโอ้แม่ไปบอกเขา
เอ อแล้วลูกชายคนโตชื่อ
พี่บู
อันนี้เขาค่ะชื่อเขากู้เกียรติ
กู้เกียรติ
ค่ะแต่ชื่อใครๆก็เรียกว่าบู้
บูรับช่วงต่อใช่ไหมลูกร้านนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ทำต่อแน่นะลูกนะ
ใช่ครับ
ทำอยู่
นะ
จบจากออสเตรเลีย
ก็นั่นน่ะดิผมชื่นใจนะชื่นชมนะจบจากออสเตรเลียแล้วมาดูแลคุณแม่อย่างเงี้ยชื่นชมมากๆลูกส่วนหนูก็ดีมากนะลูกแต่งงานแล้วก็ออกไปเลย
ค่ะ
นะ
แล้วทิ้งให้พี่
คอตกคอตกคอตกครับท่านผู้ชมคอตก
แซวเล่นพี่จี๊ด
แซวเล่นลูกแหมคนจีนไม่มีทางฮะยังไงเขาก็รักแม่รักพ่อนะ
ค่ะ ใช่ ไม่ก็ถามเขาว่าจะรับช่วงต่อไหมเขาก็บอกเอาก็อย่างนั้นก็อยู่ทำไปใช่ไหมไม่ต้องไปทำงาน
จ้ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาทำกันยังไงนะครับกับไอ้ฟองเต้าหู้น้ำแดง
<laughs> ค่ะ ฟองเต้าหู้ค่ะ
ของข้าวแกงไทยเจริญ
ค่ะ
ดูนี่เลยครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
ดูสิท่านผู้ชมแถวนั้นนะทองคำชัดๆแล้วนะแต่ยังขายข้าวแกงนี่ดูป้ายเก่าแก่ขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดูสิดูสิแล้วเนี่ยที่ร้าน
จ้ะ
อ๋อนี่แผ่น
เป็นอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ
เสียง
ค่ะเนี่ยด้านข้างเนี่ยค่ะ
นั่น ด้านข้างเห็นไหม
พวกนี้จะเป็นแผ่นเสียงหมดเลย
เอาละเจ๊เองเอานี่เลยพริกไทยขาว
ที่โชว์ ค่ะ ค่ะพริกไทยขาว พริกไทยดำ
พริกไทยดำเอามาห่อนะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ลูก
กังวา กะวาน
กระวาน นะฮะ
ค่ะ ไอ
สวงเจียว
โชยเจียวค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
โป๊ยกาก
โป๊ยกั๊กนะครับ
ค่ะค่ะ อันนี้อบเชย
อบเชย
ค่ะ
นะท่านผู้ชม
ค่ะ
เสร็จแล้วเอาห่อให้เรียบร้อยเอาไปต้ม
ลง ค่ะ ต้มค่ะ
แต่ว่าเราต้มแล้วใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วย
ต้ม ค่ะ
แล้วก็มี ซีอิ๊วจีน
ซอยซีอิ๊วจีน
แล้วก็มีซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสค่ะ
นี่ใส่ลงไปด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมี
อันนี้ผงปรุงรสค่ะ
ผงปรุงรสเจ แบบเจนะท่านผู้ชมแล้วก็ใส่
ค่ะเป็นเจน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บนี่ครับใส่ลงไปแล้วก็น้ำมัน
ค่ะ ค่ะ น้ำมันหอยเจค่ะน้ำมันหอยเจ
เจนะฮะท่านผู้ชมต้องหอยเจแล้วก็
ค่ะ อันนี้เกลือชมพูค่ะ
เกลือชมพูนะครับที่ร้านใช้เกลือชมพูนะครับ
ค่ะใช้เกลือชมพูค่ะ
เคี่ยวนานประมาณ
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงท่านผู้ชมให้มันกลิ่นออกมาเลยเสร็จแล้วเอาฟองเต้าหู้สดนะท่านผู้ชมไปแช่น้ำให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วมาพับกี่ตลบ
5 ชั่วโมงค่ะ หาให้กลิ่นออก ค่ะ ก็พับให้ได้ชิ้นหนึ่งอะค่ะ
ให้ได้ชิ้นหนึ่งเลยอย่างนี้
เพราะเขามาจะเป็นก้อน
ไม่ได้เราต้องเอามาพับใหม่
เป็นก้อนเราต้องมาแกะค่ะ
นี่ฮะ
แกะแล้วก็มาพับ
แล้วมาทอดอย่างนี้
ค่ะ
ทอดจนเหลืองสวย
ค่ะเหลืองค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ฮะนี่ทอดจนเหลืองสวยอย่างนี้แล้วเอามาพักไว้สะเด็ดน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะค่ะ
สะเด็ดน้ำมันก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วพอ5
แล้วก็
ชั่วโมงนั้นได้จึงเอานี่ใส่ลงไป
เอาซองฟองเต้าหู้ใส่ลงไป
ไปตุ๋นต่ออีกประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
1 ชั่วโมงครับ มันจะได้ซึมซับเข้าไปในฟองเต้าหู้แล้วเวลาจะตักกินจริงๆก็
ค่ะ รสชาติ เหยาะน้ำมันงาค่ะ
น้ำมันงาลงไปที่ตัวมันนั่นละ
ค่ะ
นะครับตักใส่ถ้วยแล้วก็
จะได้ ค่ะ จะได้
นี่ครับ
โรยด้วยขึ้นช่ายค่ะ
ขึ้นช่ายขาดไม่ได้เลย
ค่ะอันนี้จะช่วยให้หอมเลยหอมขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นช่าย หอม แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเอามาหั่นสวยๆใส่น้ำลงไปหน่อยนึง
อาหารชีฟ้า ให้ค่ะให้ดูสวย ค่ะ
แล้ว
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
คุกกิ้ง ค่ะ
ฟองเต้าหู้น้ำแดงเจครับ ก่อนอื่นนะท่านผู้ชมนะเขาอยู่แถวนั้นอยู่แล้วนะฮะเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นในเครื่องเทศจีนเขาไม่ต้องห่วงนะเขาหาได้สบายๆนะครับ
ค่ะ หาจะซื้อได้ง่ายค่ะ
ใช่ไหมฮะซื้อได้สบายแล้วก็ซื้อความที่ซื้อเก่าแก่45
ค่ะ
ปีมันรู้แล้วว่าร้านไหนดีร้านไหนไม่ดีของดีไม่ดีรู้จักหมด
ค่ะ ค่ะส่วนมากก็เลือกวัสดุที่ดีหา
อันที่หนึ่ง ต้องเลือกนะครับ
ที่ดี
ฟองเต้าหู้ก็ต้องเป็นฟองเต้าหู้สด
อ๋ออันนี้ต้องสั่งเขาจากโรงงานโดยตรง
ถูกไหม ใช่ไหม
ทั่วตลาดไม่มีใครขายนะคะไม่มีใครขาย
ไม่มีใครขายต้องเป็นฟองเต้าหู้สดจริงๆท่านผู้ชม
ค่ะ เราจะสั่งค่ะแล้วก็ทำมา
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ได้ความสดใหม่
ที่ร้าน ค่ะ
สำคัญที่สุดถ้ามันสดเท่าไหร่ก็ตามมันหอมเท่านั้น
มันจะหอมค่ะหอมสดค่ะ
ใช่ไหม ท่านผู้ชมเชื่อไหมไอ้ฟองเต้าหู้สดแบบนี้เวลาที่สดจริงๆมันได้กลิ่นหอมของถั่วเหลืองด้วยนะ
ค่ะ
มันได้กลิ่นจริงนะท่านผู้ชมนะครับแล้ววางซ้อนพับอย่างที่เขาพูดเนี่ยนะแล้วก็ทอดอย่างที่เขาบอกเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะออกมาเป็นรสชาติอย่างนี้แต่ความสำคัญในการเคี่ยวเครื่องเทศเนี่ยมันต้องพอดีพอดีนะใส่เนื้ออย่างนี้สัมผัสลงไป
อืม ค่ะ ค่ะ รส อร่อยค่ะ
ฟองเต้าหู้มันจึงจะอร่อยแบบนี้คุณอ๋อครับ เป็นไงฮะจริงๆจริงๆจริง
มันอร่อยมากคือ
เออ
กำลังก็
ผมไม่เคยกินอะไรพวกนี้เลยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็
เออ
พอคำแรกอะตัวเนื้อฟองเต้าหู้ครับมันมีความหนาพอแล้วมันนุ่มพอ
นุ่มค่ะ
มันเหมือนเราโทษนะครับอันนี้เราอยู่ในช่วงเจนะมันเหมือนเรากินไข่เจียวแบบพับมาสวยๆเป็นชั้นดีเลยแล้วก็ตัวกลิ่นฟองเต้าหู้เหมือนที่อาต๋อยบอกครับมันจะมีปลายเบาๆเลยที่มันออกมาเป็นถั่วเหลืองแล้วมันหอมอะแล้วน้ำมันงาออกอิทธิฤทธิ์มากมันทำให้แบบคำนี้มันยังมันนวลอยู่ในปากและน้ำแดง
หอม
ไอตัวน้ำที่อยู่ข้างในที่เคี่ยวกันมาเนี่ย โอ้โห อร่อยมาก
เด็ดไหมเด็ดไหม
อร่อย
อร่อยมากเลยอร่อยมากพี่บูอร่อย
<laughs>
คุณโก้ครับ
มากพี่จี๊ดอร่อยโอ้โห
เออ
คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ บางครั้งบางทีเจหนูแตกเจหนูกระจายเนี่ยเพราะว่าเราหากินยาก
อร่อยอร่อยก็ไม่มี
อืมใช่
ใช่แล้วคือบางร้านเนี่ยเขาเป็นเจเขาจริงใจเข้าใจแหละบางทีบางครั้ง การถือศีลกินเจการละเว้นการกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันต้องไม่รู้จักรสชาติ
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปเน้นว่าต้องอร่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าณปัจจุบันการกินเจมันก็สำคัญอ่ะมันต้องอร่อยแต่อันเนี้ยหนูมั่นใจว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูมีฟอง
โอ้โห
แบบนี้
เต้าหู้น้ำแดงจากร้านข้าวแกงไทยเจริญเนี่ยหนูบอกเลยนะมีทุกวันหนูกินได้ทุกวัน
ไทยเจริญ
เนี่ย
หนูจะอยู่เจเจจะไม่แตกหนูจะไม่เจเทกระจาย
กินเจ 2 เดือนหนูก็กินได้2 เดือน
โอ้โหเด็ด
ถ้ามีอย่างนี้นะถ้ามีอย่าง
ถ้ามีอย่างนี้
เด็ดแล้วทั้งหมด
นี้นะ
เออ
ที่คุณรู้ไหมที่วางอยู่
ไม่อาหารนี่ก็หลายอย่างอะไรฮะ
แล้วคุณรู้ไหมทั้งหมดที่วางอยู่นี่เจหมดเลยนะ
เป็นเจนะ
อุ้ย
ใช่ไหม
เจหมด
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
นี่คือเจหมด
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ทั้งหมดนี่เจหมด
เป็นเจค่ะเป็นเจ
เจหมด
คุณผู้ชมอยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะฮะ
อ่า อัน
ช่วงเทศกาลกินเจนะครับร้านข้าว
ฮะ
ค่ะ
แกงไทยเจริญบอกเลยว่าเมนูฟองเต้าหู้น้ำแดงเนี่ย
ต้องกิน
ต้องกินเพราะรสชาติดีและที่สำคัญคืออย่างที่พี่อ๋ออธิบายอย่างที่อาบอกพูดมันถูกเลยคือแบบฟองเต้าหู้มันทำให้รู้สึกนุ่มแล้วหอม
ค่ะ
เออมัน
น้ำซุปที่เขา ปรุงสมุนไพร
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
เที่ยวค่ะ
พูดน้ำลายแตกอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ชม
โอ้โห อร่อยจริง
ช่วงเทศกาลกินเจนี้นะฮะฝากไว้ด้วยครับข้าวแกงไทยเจริญกับเมนูฟองเต้าหู้น้ำแดง
ฮะใช่ ครับ ฮะ
ค่ะ
เจ
โอ้
รับไปเลยครับ 10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็มและ10
ฮะ ว้าว
คะแนนเต็ม
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อย
ตัวเอง เก่งจริง
เก่งมาก
ค่ะขอบคุณค่ะเขา
ตัวเองปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ค่ะจะ70แล้วค่ะ
จะ70 แล้ว
โอ้จริงไหม
ค่ะ
จะ 70 จริงๆ
เนี่ยเจ๊เอง โตขึ้น
หน้าไม่
เป็น
ไปสวยเนี่ยเจ๊เองอ่ะ
โต ไม่โตไม่โตไม่โตกว่านี้ไม่โตแล้วขอโทษซะขอโทษซะ
โทษ
เจ๊เองขอโทษ
ขอโทษซะขอโทษซะ ไม่โตกว่านี้แล้ว
หนูชอบหยอกหนูชอบหยอก
โหอร่อยมาก
เดี๋ยว
แม่หนูเหมือนกัน
พูดเล่นพูดเล่น
โหอร่อยจริง
เขาไม่เขาล้อเล่นกับแม่เขาว่าหล่ออย่างเงี้ยบอกแม่ไม่ต้องห่วง
จ้าจ้า อร่อยอร่อยหลายอย่าง
อีกหน่อยแม่โตแม่ก็สวยเอง
แม่โตสวยด้วย
ค่ะ
มันเป็นความสุดยอดจริงท่านผู้ชมฮะวันนี้ขอบคุณคุณสายพินขอบคุณ
เออ
โห
ร้านข้าวแกงไทยเจริญ
เออ
โห
ค่ะ
ขอบคุณลูกชายลูกสาวว่าผมขอบคุณคุณทั้งคู่ยังไม่ต้องร้องไห้เธอไม่เกี่ยวเธอไปขายเครื่องเสียงอะไรเธอแล้วไม่ต้องมาทำมาร้องไม่ต้องทำมาร้องเดียว
ไม่ใช่เขาซาบซึ้งเขาซาบซึ้งว่า
เขาซาบซึ้งมาแม่เธอรู้ไหมสิ่งที่แม่เธอทำเนี่ย มันยอดเยี่ยมจริงๆมันยอดเยี่ยมมันควรอยู่คู่เมืองไทยจริงๆมันควร
จริง
น่ะลูกสาวดีใจอ่ะดูสิร้องไห้
นะคะ ดีใจดีใจ
ลูกสาวว่า
แบบไม่ดีใจเราคนเสียใจนึกแล้วนึกในใจว่าอะไรรู้งี้ไม่ไปขายนั่นดีกว่า
คนทุกคน
รู้งี้อยู่บ้านขายข้าวแกงดีกว่า
ไม่เขาอาจจะร้องอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวแตกสาขาเข้าบ้านหม้อดีกว่า
ขอบคุณคุณสายพินครับขอบคุณร้านข้าวแกงไทย
ค่
อร่อย
เจริญขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดนี่ยอดฝีมือ
ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือยอดฝีมืออีกคนหนึ่งที่น่านับถือลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
เป็นเรื่องราวของซอสมะเขือเทศ
แบบที่หนึ่งคือ tomato ketchup ก็คือจะเป็นซอสมะเขือเทศที่ใช้สำหรับเป็นพวกเครื่องจิ้มอะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น tomato sauce ต้องนำมาผ่านความร้อนก่อนรับประทานครับตั้งไว้ข้างนอก
คุณค้างไว้กี่วันนะครับ
6 ปีครับ
ไม่เอาจริงๆเลยอ๋อส่วนเจครับ ลักษณะนี้ง่าย
ง่าย แต่ว่าเวลาทำจริงๆแล้วไม่ใช่ง่าย
เป๊ะเลยครับ
ยอดฝีมือ
ยอดฝีมือ
คือจอมยุทธในเวทียุทธจักรของวงการอาหารไทย
ครัวคุณต๋อย
แม่